วัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูมาอัดคลิปเพื่อให้ความรู้นักเรียนในอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนสงสัย หลายๆคนไม่แน่ใจและหลายๆคนเป็นกังวลว่าใบรับรองที่ใบรับรองแพทย์ที่ได้มามันถูกต้องแล้วหรือยัง มาในวันนี้ครูจะให้คำตอบแบบชัดเจนต่อไปนี้ เวลานักเรียนขอใบรับรองแพทย์นักเรียนจะไม่กังวลใดๆว่ามันจะได้หรือไม่ได้ เพราะครูจะสอนนักเรียนได้ใบรับรองแพทย์ที่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใบรับรองแพทย์ที่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นอย่างไร โอเคนะครับ แล้วนักเรียนจะคลายความสงสัยไปทุกๆอย่าง ตั้งใจฟังคลิปนี้ดีๆครับ ไม่ยาวครับ คลิปสั้นๆ นักเรียนตั้งใจฟังเข้าใจแน่นอนเนาะ อันดับแรกครับ เขามักเรียกใบรับรองแพทย์นี้ว่าใบรับรองแพทย์ผลการตรวจโรคต้องห้าม โรคต้องห้ามตามกฎกพครับ ว่าด้วยโรค กฎกพว่าด้วยโรคครับ ซึ่งกฎนี้ออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลายๆคนไปได้ยินคำนี้ก็เลยคิดกังวลไปไกลว่าเออมันจะต้องดูยังไง จริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนักเรียนคุณหมอทราบอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวครูมาให้ความรู้เพิ่มเติมว่ามันดูยังไง จริงๆนักเรียนไม่ต้องกังวลเลยครับ จริงๆคุณหมอส่วนใหญ่เกือบๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาถูกอยู่แล้วล่ะ เอาจริงในชีวิตครูก็ไม่เคยเห็นคุณหมอคนไหนออกใบรับรองแพทย์ผิดนะครับ เอาตรง <laughs> ถูกไหมครับ เอาพูดกันได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เนี่ยไปคิดกันเองว่าคุณหมอออกผิดอะไรเงี้ยครับ มันก็กลายเป็นว่านักเรียนทำตัวเป็นเสมือนหมอซะเอง ทำตัวเป็นเสมือนรู้ซะเอง ทั้งๆที่คุณหมอเขาเรียนมาสูงนะครับเนี่ย ตอนสอบเข้าก็สอบเข้ายากนะครับ เขารู้สิเรื่องง่ายๆแบบนี้ เขาทำใบเป็นร้อยๆใบไม่ใช่เราคนแรก โอเคนะครับ ดังนั้นเกิดมาในชีวิตครูไม่เคยเห็นคุณหมอท่านใดทำผิดครับ เอาตรงๆ แค่ใบรับรองแพทย์ โอเคนะ แต่หลายๆคนนักเรียนกังวล เดี๋ยวครูมาสอนวิธีการดูว่าเออจะได้หายกังวล โอเคนะครับ เราเรียกใบรับรองแพทย์ตามลักษณะโรคต้องห้ามตามกฎกพว่าด้วยโรค สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไปเปิดกฎกพว่าด้วยโรคนิดหนึ่งครับ ครูเปิดมาให้ดูครับ อันนี้คือระเบียบฉบับเต็ม กฎกพว่าด้วยโรค พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็กล่าวไว้ว่าดังนี้ถูกไหมครับ ตามอนุมัติคณะรัฐมนตรีจึงออกกฎกพครับ ตามอนุมัติคณะรัฐมนตรีจึงอดออกกฎกพไว้ขึ้น ซึ่งโรคที่เขา ต้องห้ามครับ โรคต้องห้ามก็มีอยู่ห้า หลายๆคนไปนับโรคแบบ สี่ห้า โรคใช่ไหม จริงๆไม่ใช่เนี่ย เดี๋ยวดูครูสอน เขาเรียกว่าโรคตามมาตราสามสิบหกขอวงเล็บสองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ ก็คือโรคตามเนี้ยครับ โรคตามนี้เลยนะ อันดับที่หนึ่งครับ โรคที่หนึ่ง ไม่จำเป็นต้องเรียงนะครับ เวลาคุณหมอเขียนเขียนยังไงก็ได้ วัณโรคในระยะแพร่กระจาย ก็คือรับราชการไม่ได้หรอกวัณโรคอ่ะ แต่ถ้ารักษาหายมันก็รับราชการได้ ก็คือณขณะนั้นนะครับเนี่ย ณขณะนั้น ถ้านักเรียนเป็นวัณโรคณขณะนั้นไม่สามารถสอบราชการได้ เพราะเดี๋ยวนักเรียนพาคนอื่นเป็นวัณโรคด้วย สมัยก่อนไม่มียาก็ตายครับ แต่สมัยนี้มียาแล้วหกเดือน พูดง่ายๆคือถ้านักเรียนเป็นวัณโรคก็ต้องรักษาให้หายก่อน เคลียร์นะครับ ต่อไปโรคเท้าช้างครับ โรคเท้า อันดับแรกเนาะ วัณโรค อันดับที่สอง เท้าช้าง เท้าช้างในลักษณะที่ปรากฏที่เป็นรังเกียจแก่สังคม กพก็ใจดีสังเกตไหมครับเรียนเขาบอกว่าโรคเท้าช้างในลักษณะที่เป็นที่รังเกียจของสังคมนักเรียนลอง search ดูครับเราจะรู้ว่าโรคเท้าช้างเป็นอย่างไรเนาะ เขาบอกว่าโรคเท้าช้างในลักษณะที่มันดูแล้วเป็นที่น่ารังเกียจก็แปลว่าอะไรถ้านักเรียนเป็นโรคเท้าช้างแล้วแบบว่ามันน้อยมากๆอ่ะจนคนอื่นไม่เห็นน่ะไม่เป็นที่รังเกียจอะไรเงี้ยก็รับราชการได้เขาเปิดช่องไหมนะครับเนี่ยเขาไม่ได้ใจร้ายนะเนี่ยนี่คือช่องนะ ถ้าคุณหมอสรุปว่าเราเป็นโรคเท้าช้างแต่ว่าเป็นโรคเท้าช้าง อันเป็น อันไม่เป็นที่รังเกียจก็คือไม่ชัดโรคเท้าช้างเล็กๆน้อยๆแบบไม่ชัดอะไรเงี้ย มันช่องว่างนี้ก็คือนักเรียนก็รับราชการได้อยู่ดีเขาเขียนไว้ชัดเจนนะคุณเป็นโรคเท้าช้างแต่ต้องเป็นโรคเท้าช้างที่เป็นที่รังเกียจของสังคม คุณเป็นวัณโรคแต่เป็นวัณโรคในระยะแพร่กระจาย เขียนไว้ชัดเจนปะอันนี้คือช่อง ครูอยากให้เรียนเข้าใจลึกซึ้งสมมุติเราเคยเป็นวัณโรค แต่เรารักษาหายแล้วหกเดือน เราก็ไม่แพร่กระจายให้คนอื่นแล้วนักเรียนเป็นข้าราชการได้ แต่สมมุตินักเรียนเป็นโรควัณโรคในระยะที่ว่านักเรียนยังไม่หายที่แพร่กระจายเนี่ยก็รับราชการไม่ได้ เราเป็นโรคเท้าช้างแต่ว่าอาการไม่เด่นชัดเราก็รับราชการได้แต่ถ้าเราเป็นแล้วอาการมันเด่นชัดคนอื่นรังเกียจก็รับราชการไม่ได้แค่นี้เขาเปิดช่องไว้นักเรียนเห็นไหมครับ จริงๆ กฎกพไม่ได้เลวร้ายนะครับเนี่ยเขาเปิดช่องไว้พูดง่ายๆคือค่อนข้างอารมณ์อร่วย คือถ้าเราเป็นวัณโรคแล้วรักษาหายคุณก็รับราชการได้แต่ณขณะคุณเป็นคุณรับราชการไม่ได้ถูกไหมคุณเป็นโรคเท้าช้างถ้ามันไม่รังเกียจก็เป็นได้ แต่ถ้าเรียนเป็นโรคเท้าช้างแบบระยะโอ้โหเห็นชัดเจนมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ติดยาเสพติดอันนี้ไม่ไม่นับไม่นับอยู่แล้วเนาะใครติดยาเขาไม่รับอยู่แล้ว ติดยาเสพติดถูกไหมครับ พิษสุราเรื้อรังแอลกอฮอลิซึมไม่นับอยู่แล้วเนาะแค่นี้ครับจริงๆโรคจริงๆแล้วมีแค่สี่โรคหลายๆคนไปนับกันแบบว่าโอ้โหไกลมากนับห้าโรคอะไรคือห้าโรคครับ จริงๆโรคมันมีอยู่สี่โรคคือวัณโรค เขาถือว่าเป็นโรคเนาะเท้าช้าง โรคติดยาเสพติดแล้วก็พิษสุราเรื้อรังจริงๆมันมีโรคแค่สี่โรค แต่โรคที่ห้าเนี้ยมันเกิดในกรณีนี้ครับ โรคติดต่อร้ายแรงอะไรก็ได้เนี่ยครับสมมุติเรามีเหตุเหตุการณ์ว่าเราเป็นโรคติดต่อร้ายแรงโรคหรือโรคเรื้อรังที่ปรากฏอาการเด่นชัดและเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่ถูกไหมครับ ครูยกตัวอย่างเช่นเอาแบบชัดเจนเลยนะหมายเลขห้าเนี่ยเขาเขียนครอบคลุมไปทุกอย่าง โดยปกติหมอจะไม่เขียนหมายเลขห้าให้นักเรียนหรอกเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่เป็นอยู่แล้วใช่ไหมโรคติดต่อร้ายแรงโรคอะไร อ่ะสมมุติเรากำลัง เป็นโรคแบบ นักเรียนรู้อยู่แล้วเนาะครูไม่พูดเนาะโรคติดต่อร้ายแรงเรียนลอง search ครับมีหลายโรคโรคติดต่อร้ายแรงอ่ะที่เอาไปติดต่อคนอื่นก็รับราชการไม่ได้หรอกครับ โรคเรื้อรังที่รุนแรงเช่นไตวาย สมมุติเราไตวายราชการคงไม่รับเราอยู่แล้วล่ะเพราะว่าไตวายก็มีโอกาสตายได้แล้วก็นักเรียนรู้อยู่แล้วเนาะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานอยู่แล้วเพราะว่าคนที่เป็นไตวายตอนสมัครราชการอะสมมตินักเรียนไตวายที่หลังหลังรับราชการราชการก็ยังเอานักเรียนไว้ก็เขาก็ให้สวัสดิการในการรักษาเนาะแต่ถ้านักเรียนเป็นไตวายก่อนรับราชการอะมันไม่ได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่านักเรียนก็รู้อยู่แล้วมันเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนต้องไปฟอกไตทุกๆสองวันอะไรเงี้ยเนาะก็ปฏิบัติหน้าที่ไม่เต็มที่อะไรประมาณนั้นนะเรียนทราบเนาะถ้าคุณหมอสรุปว่าเป็นโรคเรื้อรังไตวายก็จะเป็นโรคเรื้อรังเนาะโรคเรื้อรังที่อาการเป็นรุนแรงเห็นปะเขาเขียนเปิดช่องไว้เหมือนกันครูอยากให้เรียนเข้าใจลึกซึ้งเปิดช่อง สมมุติว่าเป็นไตวายแต่ว่าไตวายหมอว่าไม่รุนแรง คือไม่อยู่ในระยะที่รุนแรง นักเรียนก็รับราชการได้แต่ถ้าหมอเขียนว่าไตวายอยู่ในระยะรุนแรงที่ต้องฟอกทุกวันนักเรียนก็รับราชการไม่ได้เพราะฉะนั้นหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขห้าเนี่ยมันขึ้นกับดุลยพินิจของหมอเลย ให้อำนาจในการตัดสินใจของแพทย์ใบรับรองแพทย์ก็ต้องเป็นแพทย์ใช่ไหมล่ะเซ็นน่ะ ดังนั้นถ้าคุณหมอว่ายังไงอ่ะกพว่าไปตามนั้นเพราะว่านี่คือกฎของกพแต่อำนาจในการตัดสินใจอำนาจในการดุลยพินิจอำนาจในการวินิจฉัยเป็นของคุณหมอ วัณโรคโรคเท้าช้างโรคติดยาเสพติดโรคพิษสุรา โรคพิษสุราเรื้อรังแล้วก็โรคเรื้อรังที่ปรากฏอาการรุนแรงหรือโรคติดต่อร้ายแรงอะไรพวกนี้ จริงๆหลักๆคือสี่หมายเลขห้าไม่ค่อยหมายเลขห้าไม่ค่อยมีคนเป็นหรอกแต่หมอก็จะเช็คให้ถ้าเราเป็นโอเคนะครับสรุปคือง่ายๆคือสี่บวกหนึ่งอ่ะครูพูดง่ายๆคือสี่คือหลักครับสี่บวกหนึ่งนะครูเขียนอย่างนี้นะ มันก็คือที่หลายๆคนชอบพูดว่าห้าโรคอ่ะ ครูเขียนสี่บวกหนึ่งแล้วกันนะนักเรียนจะได้เข้าใจชัดเจนครับ สี่บวกหนึ่ง เพราะว่าหมายเลขสี่คือเมนหลักครับเมนหลักคือชัวร์ๆวัณโรคเท้าช้างติดยาเสพติดพิษสุราเรื้อรัง หมายเลขห้าไม่ชัวร์เพราะว่ามันกว้างเขียนไว้กว้างแล้วแต่ดุลยพินิจของหมอ อะไรคือโรคติดต่อร้ายแรงบ้าง อะไรคือโรคเรื้อรังที่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานราชการบ้างหมอจะวินิจฉัยมาดังนั้นครูเรียกชัดๆว่า main บวก sub main ใช่ไหมครับเนี่ยก็คือสี่ย่อย สี่หลักบวกหนึ่งย่อยเคลียร์นะ ต่อมาหลายๆคนก็ไปคิดแทนคุณหมอครับอันนี้ครูเป็นห่วงมากหลายๆคนคิดแทนคุณหมอ ใบรับรองแพทย์เนี่ยที่เราโหลดมาจากสำนักงานกพสำนักงานกพเขียนชัดเจนว่าตัวอย่างนะ ตัวอย่างคือประมาณนี้ประมาณนี้ นี่คือตัวอย่าง เขาเขียนว่าตัวอย่างชัดเจนสำนักงานกพเขียนไว้ชัดเจนว่านี่คือตัวอย่างประมาณนี้คร่าวๆมันคือตัวอย่างแต่กพไม่บังคับ พูดง่ายๆคือให้ไว้เป็นตัวอย่าง หากสถานพยาบาลไหนไม่มีให้ใช้ตามนี้ เขาไม่บังคับนี่คือตัวอย่าง แต่หากสถานพยาบาลส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สถานพยาบาลที่นักเรียนไปหาครับ เขามีแบบฟอร์มของเขาอยู่แล้ว ถ้าเขามีแบบฟอร์มอยู่แล้ว คุณหมอ ตามคลินิก คุณหมอตามโรงพยาบาลต่างๆ ซึ่งมีตาประทับของเขาอยู่แล้ว เขามีแบบฟอร์มของเขาอยู่แล้ว เอาของเขาครับ ยึดตามเขา ไม่ใช่ไปตามเรา ครูสอนงี้เข้าใจไหม หลายๆคนเด็กหลายๆคนปริ้นใบนี้ไปให้เขา อ้าว ไปบังคับคุณหมออีกว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ ไปบังคับคุณหมออีกว่าจะต้องแบบนี้นะ มันไม่ใช่ นักเรียน นักเรียนหลงทางแล้ว สำนักงานกพเขียนไว้ชัดเจนว่าใบรับรองแพทย์ตัวอย่าง ตัวอย่างแปลว่าประมาณนี้ ประมาณนี้ ถ้าคุณหมอบอกไม่มี ค่อยเอาใบนี้ให้เขาดูให้คุณหมอเซ็น แต่ใบนี้ไม่ใช่กฎการบังคับของกพใบนี้คือตยหรือตัวอย่างเท่านั้น ซึ่ง เราไม่จำเป็นต้องเอาไปให้คุณหมอ เรา ให้บอกคุณหมอว่าเราเอาไปรับราชการ คุณหมอจะมีแบบฟอร์มอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณหมอไม่มี ค่อยเอาแบบฟอร์มนี้ให้เขา ซึ่งแบบฟอร์มนี้ search ที่ไหนก็ขึ้น โอเคไหมครับ ดังนั้นนักเรียนอย่าคิดแทนคุณหมอนะ ให้คุณหมอบอกก่อนว่าเขาไม่มีแบบฟอร์ม ค่อยเอาแบบฟอร์มให้เขา แต่ถ้าคุณหมอเขามีแบบฟอร์มอยู่แล้วอ่ะ นักเรียนเอาของเขา ซึ่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็นอันนี้ครับนักเรียนคือเขามีแบบฟอร์มของเขาอยู่แล้ว สถานพยาบาล ทันครูปะ ดังนั้นเนี่ยดอกจันห้าดาวเนี่ยอยู่ตรงนี้ ครูให้ห้าดาวอยู่ตรงนี้ ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเขาไม่มีจริงๆเราค่อยเอาแบบฟอร์มให้เขาดู แต่นักเรียนไม่ต้องคิดแทนเขา ทันครูนะครับ ชัดเจนนะครับ เพราะครูเป็นห่วงเรียนครับ ครูเลยมาพูด เพราะว่าทุกวันนี้มีการสร้างการสับสนเนาะ นักเรียนครับ สำนักงานกพไม่ได้บังคับว่าแบบฟอร์มจะต้องเป็นแบบนี้ ซึ่งโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลเขามีแบบฟอร์มของตัวเอง เคลียร์นะครับ ให้เขาบอกไม่มีเมื่อไหร่ค่อยเอาไปให้เขา โอเคนะ ต่อมามาดูกันครับ สิ่งที่เรียนต้องพิจารณา นักเรียนพิจารณาแค่นี้ เรารู้อยู่แก่ใจอะครับว่ากฎกพในปี ห้าสาม เนี่ย ประกอบด้วยวัณโรค เท้าช้าง ติดยาเสพติด พิษสุราเรื้อรัง แล้วก็ติดต่อร้ายแรงหรือเรื้อรังจนเป็นอุปสรรค เราคิดแค่นี้ หลักๆคือเมนหลักคือ สี่บวกหนึ่ง สี่บวกหนึ่ง ตรงนี้เนาะ สี่เนี่ยมันชัวร์ๆอยู่แล้วล่ะ คุณหมอเช็คให้ ส่วนหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่มีกันหรอก เพราะว่ามันไม่ค่อยเกิดขึ้น ถูกไหมครับ เคลียร์นะ เดี๋ยวมาดูแบบฟอร์มจริงๆกันว่า แบบฟอร์มจริงๆอ่ะ เขาไม่ได้ใช้แบบนี้หรอกครับ คุณหมอเขามีแบบฟอร์มอยู่แล้ว แล้วหลายๆคนก็ไปเถียงคุณหมออีกว่ามันไม่ใช่ มันต้องเป็นแบบนี้ เอาไปเถียงคุณหมออีก ไปเถียงคนที่เปี่ยมด้วยความรู้อีก คุณหมอเขาเรียนมาสูงนะครับเนี่ย สอบเข้านี่ยากสุดๆเลยนะ เอาง่ายๆยากที่สุดในประเทศอะครับ การสอบเข้าหมอเนี่ย ดังนั้นเรื่องกล้วยๆแบบนี้คุณหมอเขาทราบ นักเรียนอย่าคิดแทนเขา อันนี้เป็นสิ่งที่ ดีนะคุณหมอไม่ดุนักเรียนนะครับเขาดุได้นะ คิดแทนเขาทำไมเขารู้อยู่แล้วจะไปคิดแทนกฎกพคุณหมอไม่รู้ได้ไงคุณหมอรู้ โอเคไหมครับนักเรียนไปคิดแทนเขาดีไม่โดนดุถ้าโดนดุนี่ครู ครูจะบอกนักเรียนว่านักเรียนผิดเลยนะครับนักเรียนไปเถียงคุณหมอได้ไงเขารู้อยู่แล้วโอเคนะ คิดแทนเขาอีกนะโอเคนะครับมาดูแบบฟอร์มกันอันนี้ครับหลายๆคนเจอ ลูกศิษย์ครูก็มาพูดเหมือนกันครูก็เลยบอกลูกศิษย์ครูว่าอย่าไปพูดแบบนั้นเดี๋ยวคุณหมอดุจะหาว่าครูไม่เตือน นักเรียนบอกว่าอันนี้ครูให้เครดิตเนาะครูเอารูปมาจากพันทิปและนักเรียนส่วนใหญ่หลายๆคนก็เอารูปมาให้ครูดูประมาณนี้หลายๆคนคิดว่ามันไม่ได้นักเรียนดูนะ โรคเรื้อนอ่ะคุณหมอเติมให้โรคเรื้อนนี่จัดเป็นโรคที่ ถูกปะ ไม่พบในนี้ใช่ปะก็ไม่เป็นไรคุณหมอเขียนมามันก็ได้ ต่อมา วัณโรค มียัง วัณโรคมีอยู่ในนี้หมายเลขหนึ่งอ่ะเราก็ติ๊ก อันนี้ครูลบนะ คุณหมอเขียนมาอย่างนี้ใช้ได้หมดอ่ะหมายเลขหนึ่งครบแล้วเท้าช้าง หมายเลขหนึ่งวัณโรคหมายเลขสองเท้าช้างอ่ะเท้าช้างติ๊กครบสองแล้ว คราวนี้เด็กหลายๆคนก็ตายแล้วครูหนูมีแค่สองอันอ่ะใบรับรองแพทย์หนูมีแค่สองอันนักเรียนไปแย้งคุณหมอเลยคุณหมอมันผิดนะคุณหมอให้หนูไม่ครบอ่ะมันผิด ดีคุณหมอไม่ดุเอานักเรียนอ่านดีๆสิครับไม่ครบตรงไหนอ่ะเริ่ม พิษสุราเรื้อรังอยู่นี่สาม ยาเสพติดให้โทษอยู่นี่ สี่ เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่คุณหมอเขียนไว้ตรงไหน ไม่เป็นผู้ ทุพพลภาพจนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นี่นับห้า ไม่ครบยังไงไปดูครับ วัณโรคเท้าช้างติดยาเสพติดพิษสุราเรื้อรัง ติดต่อร้ายแรงจนเป็นอุปสรรคอุปสรรคคือไม่ปฏิบัติหน้าที่ได้ อันนี้ครบยังครบ หลายๆคนไปคิดแทนหมอครับบางทีคุณหมอเขาเอาไปวางตรงย่อหน้านักเรียนดูย่อหน้านะเขาไปวางตรงนี้ป่ะย่อหน้าตรงนี้นี่เขาไปวางตรงนี้นี่แล้วก็ไปวางตรงนี้นี่เขาเรียกว่าแบบฟอร์มของเขาคุณหมอเอาไปวางตรงย่อหน้า แล้วนักเรียนดันไปบอกเขาอีกว่ามันไม่ครบคุณหมอเขาเขียนครบตั้งแต่แรกแล้วแต่เป็นแบบฟอร์มของเขาเองซึ่งเขาทำมาอย่างสวยงามเรายังไปบอกเขาให้เปลี่ยนเป็นแบบนี้อีก หนูเอาแบบนี้อะครับคุณหมอ ให้คุณหมอเขาลำบากอีกเข้าใจไหมครับเนี่ยมันครบอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ครบยังไงนักเรียนต้องพิจารณาจากตัวนี้ พิจารณาจากกฎกพ ไม่ได้พิจารณาจากตยตยเนี่ยมันอะไรก็ได้ไม่บังคับแต่อันนี้คือกฎกพคือกฎการบังคับ เราอ่านในแบบฟอร์มของคุณหมอถ้ามันครบอ่ะมันก็คือครบแล้วจริงๆแล้วอ่ะนักเรียนใจเย็นๆก่อนอ่านดีๆจริงๆมันครบตั้งแต่แรกแล้วคุณหมอทุกท่านทำมาครบ แต่เราอ่ะไปคิดเอาเองไปดูตัวเลขเอาไม่ครบห้าเนี่ยมีแค่อะไรมีโรคเรื้อนเกินมาอีกคุณหมอทำผิดไม่ผิดคุณหมอให้มาครบนักเรียนเช็คห้าอันก็ครบก็ครบแล้วไง ส่วนอันอื่นคุณหมอจะเขียนอะไรหรือคุณหมอติ๊กอะไรมันก็แล้วสุดแล้วแต่คุณหมอใช่ไหมล่ะก็ได้หมดแหละก็เราครบห้าแล้วเราก็เลิกถูกไหมฮะ เคลียร์ไหมผมพูดชัดเจนไหมต่อมามาดูต่ออ่ะมาดูอีกแบบฟอร์มหนึ่งแบบนี้ป่ะ โอ้ครูหนูเจอโรคเรื้อนและอ่ะถูกหนูจำได้หนูเจอวัณโรคใช่หนูจำได้หนูเลิกเท้าช้างหนูจำได้ปุ๊บ ครูมันมีแค่สามอันมันไม่ครบนักเรียนมองตรงนี้หรือยังพิษสุราเรื้อรังครับสี่ แล้วก็ยาเสพติดให้โทษห้า อ่ะคุณนับไปดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่ครบยังไงอันนี้ครบก็ใช้ได้เขามีแบบฟอร์มของเขาซึ่งแบบฟอร์มของเขาอะวัณโรคเท้าช้างโรคติดยาเสพติดพิษสุราเรื้อรังหรือติดต่ออย่างอื่นที่เป็นอุปสรรค เนี่ย เห็นปะ ครบแล้วเนาะ เนี่ย โรคเรื้อนนักเรียนบอกโรคเรื้อนคืออะไรอ่ะสมมตินักเรียนบอกเอ้ยครูโรคเรื้อนไม่มีอ่ะครูขอโทษโรคเรื้อนไม่มีอ่ะครูไม่มีก็ได้อ่ะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้ปะอ่ะครูขอโทษครับมาแปะตรงนี้ นี่นี่ห้าอ่ะ เขียนเลขสามแล้วกันนะ อืมครบแล้ว ส่วนโรคเรื้อนเนี่ยคุณหมอเขาเติมให้เพิ่มเพราะว่ามันเป็นโรคที่เป็นรังเกียจของสังคมอะไรเงี้ยซึ่งบางโรงพยาบาลหรือบางที่ไม่เขียนก็ไม่เป็นไรครับแต่หลักๆนักเรียนดูครับครูระบายอีกทีใช่ไหม วัณโรคเท้าช้างพิษสุราเรื้อรังยาเสพติดไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อ่ะมาไฮไลท์ วัณโรคเท้าช้างติดยาเสพติดพิษสุราเรื้อรังเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่ไม่มีถูกปะ เออแล้วนักเรียนเพิ่มขึ้น ถ้าเราจัดโรคเรื้อนเป็นโรคที่ แถวแถวเลขห้าก็ได้เหมือนกันใช่ไหม มันไม่มีอะไรยากเลยนะ ครูเคลียร์ชัดเจนนะดังนั้นอันนี้ก็ครบคุณหมอก็ทำถูก ครูบอกเรียนเลยว่าเกิดมาในชีวิตครูไม่เคยเห็นคุณหมอท่านไหนทำผิดนะครับเอาตรงครับ นี่แบบฟอร์มของคุณหมอท่านนี้โรงพยาบาลนี้เป็นแบบนี้อีกท่านหนึ่งเป็นแบบนี้ก็ถูกทั้งคู่ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ให้คุณหมอบอกก่อนว่าไม่มีค่อยเอาไปให้เขาแต่ถ้าเขามีอย่าไปคิดแทนเขาโอเคไหมครับโดยส่วนใหญ่ห้าดาวอยู่ตรงนี้ครับคุณหมอเขามีแบบฟอร์มของเขาเอง ได้นะครูพูดชัดเจนนะซึ่งแบบฟอร์มนั้นคุณหมอเขาก็ไปดูกฎกพมาแล้วครับเขาทราบเขาก็เขียนให้ครบตามกฎกพนี่แหละครับ เคลียร์เนาะ ต่อมาประเด็นราคาครับมาดูกัน วิธีขอใบรับรองแพทย์ นักเรียนไม่ต้องทำอะไรเลยนักเรียนเดินไปบอกคุณหมอสั้นๆย้ำสั้นๆนะบอกคุณหมอสั้นๆว่าขอใบรับรองแพทย์ ไปสอบราชการพูดตามครูสั้นๆขอใบรับรองแพทย์ไปสมัครสอบข้าราชการ คุณหมอจะทราบทันทีเลยว่าจะต้องเขียนใบรับรองแพทย์แบบไหน และคุณหมอจะมีแบบฟอร์มทันทีเลยว่าแบบฟอร์มของที่เขาเป็นแบบไหนซึ่งครบ นักเรียนไม่ต้องไปเอาแบบฟอร์มให้เขาให้คุณหมอบอกไม่มีเราค่อยให้เขาเคลียร์นะครับ ต่อมาพอได้มาให้นักเรียนดูคร่าวๆนิดนึง ดูคร่าวๆเหมือนที่ครูสอนอะให้นักเรียนดูคร่าวๆว่าพอคุณหมอเซ็นให้เราเสร็จดูคร่าวๆซิว่ามันครบไหม ตัวเลขไม่จำเป็นต้องเรียงเนาะตัวเลขไม่ต้องเรียงครับดูซิว่าครบไหม มันแล้วแต่แบบฟอร์มของเขาเราพิจารณาว่าครบไหมก็พอแต่ส่วนใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะมันครบ แต่นักเรียนก็เช็คนิดนึงแล้วกันว่ามันครบไหมถ้าไม่ครบก็แจ้งคุณหมอหน่อยว่าคุณหมอหนูมีไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้ามันครบแล้วไม่ต้องไปแจ้งคุณหมอให้เหนื่อยครบตามอะไรครับครูครบตามกฎกพตามนี้ซึ่งครูอธิบายไว้ชัดเจนแล้วเนาะว่ามันหมายถึงอะไร เคลียร์นะครับแต่โดยปกติไม่ค่อยมีปัญหาเราครบอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ครบนักเรียนค่อยแย้งคุณหมอแล้วกันเนาะ ต่อมาครับก่อนไปตรวจให้นักเรียนถามราคาก่อน ก่อนไปตรวจนักเรียนถามราคาก่อนครูเคยตรวจใบรับรองแพทย์มาเยอะนักเรียนปกติจะไม่แพงครับเต็มแม็กจริงๆไม่ค่อยเกินสามร้อยครับ ถ้าเกินสามร้อยขึ้นมาให้นักเรียนถามหลายๆที่ถ้าจนใจจริงๆก็อาจจะต้องยอมครับสมมติเออนักเรียนถามหลายๆที่มันก็ยังห้าร้อยก็นักเรียนก็ต้องยอมเพราะว่าอาจจะเป็นกฎระเบียบของโรงพยาบาลในจังหวัดนั้นๆนักเรียนก็อาจจะต้องยอมเพราะว่าก็เพื่ออนาคตของเราเนาะห้าร้อยก็ก็ต้องยอมแต่ก่อนอื่นสมมตินักเรียนเจอแพงๆให้ถามก่อนว่าเออหลายๆที่สำรวจหลายๆที่ก่อนครับครูให้ราคาไปประมาณเนาะครูก็เคยตรวจครับไม่เกินสามร้อยอะไรเงี้ยครับแต่ถ้ามันเกินก็ลองถามหลายๆที่หน่อยครับ แต่ถ้ามันหลายๆที่ยังราคาเป็นไปในทางเดียวกัน นักเรียนก็มีสิทธิ์เลือกใช่ไหมนักเรียนก็ตรวจโรงพยาบาลที่ ถูกที่สุดเท่าที่นักเรียนจะหาได้ครูเคลียร์นะชัดเจนนะบอกราคาไว้ด้วยครับประมาณนี้ คนหาได้ถูกกว่าครูอีกนักเรียนบางท่านร้อยเดียวเองถูกไหม นักเรียนครับจำไว้นะนี่ใบรับรองแพทย์ไปสอบราชการไม่ใช่ใบ ไม่ใช่ใบตรวจสุขภาพครับดังนั้นจริงๆคุณหมอไม่ได้ตรวจลึกมากหรอกเอาตรงๆครับโอเคนะแต่บางโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลเขามีระเบียบของเขาแบบชัดเจนว่าต้องตรวจละเอียดอันนี้ก็ต้องยอมเขาครับนักเรียนโอเคนะ แต่นักเรียนก่อนที่จะยอมนักเรียนก็โทรหลายๆโรงพยาบาลนิดนึงครับนักเรียนก็จะรู้ราคาโอเคนะพูดสั้นๆว่าขอใบรับรองแพทย์หมายเลขหนึ่งขอใบรับรองแพทย์ไปสอบราชการจากนั้นรอคุณหมอจัดการพอคุณหมอจัดการเสร็จเปิดอ่านนิดนึงว่าครบไหม โดยเลขไม่ต้องเรียงไม่ต้องมีเลขหนึ่งถึงเลขห้าดูซิว่ามันครบไหมตามที่ครูสอนเมื่อกี้ถ้าครบเป็นอันครบครับ ต่อมาก่อนที่นักเรียนจะไปตรวจสำรวจราคานิดนึงครับลองลองหาราคาที่ไม่เกินสามร้อยครับแล้วก็จะ ได้ราคาที่ไม่แพงมากโอเคนะครับ ถ้าเกินสามร้อยให้เปลี่ยนโรงพยาบาลถามหลายๆที่ ต่อมาอันนี้สำคัญสุดอันนี้สำคัญสุดที่หลายๆคนกังวลและทำผิดพลาดมาเยอะดูเทคนิคครูครับ โดยปกติเวลาขอใบรับรองแพทย์เขาไม่บังคับ แต่นักเรียนต้องเช็คประกาศให้แน่ชัดก่อนว่าเขาบังคับไหมบังคับในที่นี้คือบังคับว่าต้องเอาใบรับรองแพทย์จากสถานพยาบาลของรัฐบาลนะเขาเขียนชัดเจนนะเขาไม่ได้เขียนว่าโรงพยาบาลนักเรียนไปอ่านดีๆนะเขาเขียนว่าสถานพยาบาลของรัฐ แบบนี้คือเขาบังคับเต็มที่แล้วว่าคุณจะต้องเอามาจากสถานพยาบาลของรัฐสถานพยาบาลของรัฐเช่นหน่วยงานที่สมัครสองหน่วยงานที่เด่นชัดเนาะสำนักงานกศนที่สมัครที่ผ่านมาสอบเสร็จไปแล้วเนาะ และก็สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการซึ่งก็อยู่ใน ในหน่วยงานเดียวกันนะเนาะนักเรียนพูดง่ายๆคืออยู่ในสังกัดเดียวกันเนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ยครับเขาบังคับต้องใช้สถานพยาบาลของรัฐบาลย้ำอีกทีนะเขาไม่ได้บอกว่าโรงพยาบาลเขาบอกว่าสถานพยาบาลของรัฐซึ่งสถานพยาบาลของรัฐประกอบด้วยรพสตเนาะทุกคนรู้อยู่แล้วประจำตำบลรพอครูเขียนสั้นๆนะโรงพยาบาลประจำอำเภอรพจโรงพยาบาลประจำจังหวัดเนาะแล้วก็สาธารณสุขแล้วก็อนามัย มีหลายๆคนเถียงครูว่าครู หนูไปมาแล้วอนามัยเขาไม่มีแพทย์มันตรวจไม่ได้นี่ครูหนูไปสาธารณสุขเขาบอกหนูว่าไม่มีแพทย์ตรวจไม่ได้นี่ครูหนูไปโรงพยาบาลประจำตำบลเขาบอกว่าตรวจไม่ได้นี่ครูครูพูดผิดแน่ๆนักเรียนเข้าใจผิด ฟังครูอีกครั้งนะ คือโดยปกติถ้าเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอโรงพยาบาลประจำจังหวัดเนี่ยมีนายแพทย์หรือ ครูคุณหมออะ แพทย์หญิงถูกไหมครับมีนายแพทย์มีแพทย์หญิงเอาไว้ตรวจเราแน่นอน แต่ประเด็นคือ สาธารณสุขบางที่อนามัยบางแห่งโรงพยาบาลประจำตำบลบางแห่งครูเขียนให้ชัดนะบางแห่ง เขามีหมอประจำด้วยเขามีนายแพทย์หรือแพทย์หญิงประจำด้วยเขาเลยออกให้ได้ คือพูดง่ายๆคือ ครูวงกลมเนาะ อนามัยบางที่สามารถออกใบรับรองแพทย์ให้ได้เพราะมีคุณหมอประจำสาธารณสุขบางที่สามารถออกใบรับรองแพทย์ให้ได้เพราะมีคุณหมอประจำ โรงพยาบาลประจำตำบลบางที่สามารถออกใบรับรองแพทย์ให้ได้เพราะว่ามีคุณหมอประจำ แต่ถ้าไม่มีคุณหมอก็จะออกใบรับรองแพทย์ไม่ได้เห็นภาพไหมครับเพราะใบรับรองแพทย์ต้องแพทย์เซ็น ไม่ใช่ เอ ที เค นะ เอ ที เค แพทย์ไม่ต้องเซ็นครูพูดชัดเจนเนาะแต่ใบรับรองแพทย์หมอต้องเซ็นดังนั้นรพสตสาธารณสุขหรืออนามัยที่เขามีหมอประจำแล้วไปถามเขาว่าหมอออกได้ให้ได้ไหมถ้าคุณหมอยอมออกให้เป็นอันใช้ได้ใช้สอบกศนใช้สอบสปสทได้โอเคนะครับแต่ถ้าบางแห่งที่ไม่มีประจำไม่มีคุณหมอประจำก็ให้นักเรียนเดินทางไปที่โรงพยาบาลประจำอำเภอหรือโรงพยาบาลประจำจังหวัดอันนี้ได้แน่นั่นแหละครับใช้สำหรับกศนสปสทสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนาะครูพูดชัดเจนนะครับย้ำอีกทีนะเขาไม่ได้ใช้คำว่าโรงพยาบาลเขาใช้คำว่าสถานพยาบาลสถานพยาบาลของรัฐประกอบด้วยรพสตรพอรพจ สาธารณสุขอนามัยพวกนี้นักเรียนไปถามเขาถ้าเขาออกให้ได้เขามีแพทย์ประจำเขาก็ออกให้ได้นั่นแหละถ้าเขาออกไม่ได้เราก็เปลี่ยนที่เคลียร์นะครับต่อมาถ้าเขาไม่บังคับครูสอนเทคนิคง่ายๆเลยถ้าเขาไม่บังคับอันนี้ง่ายสุดถ้าไม่บังคับ ถ้าไม่บังคับนักเรียนทำตามครูครับสะดวกสบายไม่ต้อง ไม่ต้องคิดเยอะถูกไหมถ้าไม่บังคับให้นักเรียนไปคลินิกเอกชนเลยและถามราคาโดยปกติคลินิกเอกชนไม่เกินสามร้อย สะดวกสบายจะไปวันไหนก็ได้คือนักเรียนไม่ต้องลางานไม่ต้องเสียงาน ไปคลินิกเอกชนยอมเสียไม่เกินสามร้อยเนี่ยได้ใบรับรองแพทย์มาเลยโอเคนะครับ ซึ่งเวลาได้รับรองแพทย์มาก็เช็คสักนิดนึงว่าครบเปล่า ไม่จำเป็นต้องเลขหนึ่งถึงเลขห้านะเขียนครบหรือเปล่าถ้าคุณหมอเขียนครบมันก็ได้เลยแต่ครูย้ำอีกทีครับนักเรียนอย่าคิดแทนคุณหมออันดับแรกนักเรียนต้องเชื่อในหัวก่อนว่าคุณหมอเขาทำมาครบอยู่แล้วอ่านดีๆก่อนโอเคนะครับไม่ครบจริงๆค่อยแย้งแต่ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบโอเคนะครับ ให้นักเรียนไปคลินิกเอกชนเลยถ้าเขาไม่บังคับ สามร้อยไม่เกินนี้แต่นักเรียนบอกครูหนูไม่อยากจ่ายแพงหนูไปที่อื่นได้หนูหาได้ถูกกว่าถ้านักเรียนหาได้ถูกกว่านักเรียนก็ไปที่นั่นครับเพราะว่าเขาไม่บังคับจะไปที่ไหนก็ได้ อันนี้ง่ายเนาะ เงื่อนไขที่สองง่ายสุดแต่เงื่อนไขที่หนึ่งเขาก็ไม่ได้ยากนะไม่ว่าจะเป็นกศนหรือสปสทครับเขาให้ใช้สถานพยาบาลก็มีหลายที่ก็ไปดูถูกไหมดังนั้นนักเรียนระวังนิดนึงว่าเขาบังคับไหมหลายๆคนไม่ฟังครูครับ ครูย้ำไว้ชัดเจนว่าสมัครงานสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนักเรียนต้องใช้ใบรับรองแพทย์ของรัฐบาลเท่านั้นนะครูพูดไว้ในคลิปคนดูประมาณเกือบ สี่หมื่น คน หลายๆคนบางคนไม่ดูเอาใบรับรองแพทย์เอกชนไป เขาไม่ให้ใช้อ่ะเสียฟรีสามร้อยต้องไปตรวจอีกทีห้าร้อยต้องไปเสียเวลาอัปโหลดเอกสารใหม่ทั้งหมดดีเขาให้อัปโหลดใหม่ดีไม่จับโมฆะถูกปะ นั่นแหละคือเหตุผลของการที่นักเรียนไม่ฟังถ้าเรียนฟังอ่ะครูไม่ได้ดุนักเรียนนะครับนักเรียนครูหวังดีถ้านักเรียนไม่ฟังนักเรียนจะสูญเสียโอกาสนักเรียนรู้ว่าการอัปโหลดใหม่ก็เสียเวลานะครับต้องอัปโหลดใหม่ทั้งหมดนะไม่ใช่อัปโหลดได้ฉบับเดียวต้องต้องอัปโหลดใหม่ทั้งหมด ไปขอใบรับรองแพทย์ใหม่ก็เสียอีกหลายร้อยแทนที่จะใช้ครั้งเดียวถูกไหมเคลียร์นะครับดังนั้นเวลานักเรียนจะทำอะไรนักเรียนศึกษาระเบียบการนิดนึงถ้านักเรียนไม่ศึกษาฟังครูนิดนึงถ้าครูอัดคลิปมาให้ก็ฟังครูนิดนึงเนาะโอเคนะครับ เคลียร์ทุกประเด็นนะครับหวังว่าใบรับรองแพทย์จากนี้เป็นต้นไปไม่ว่านักเรียนจะสอบภาคกถ้าเขาต้องใช้สอบภาคขอถ้านักเรียนต้องใช้นักเรียนจะรู้หลักการหาใบรับรองแพทย์นะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ครับเรียนกดไลค์กด subscribe ได้แล้วก็กดคอมเมนต์ให้กำลังใจครูได้นะครับเนี่ยและใครมีคำถามตรงไหนสงสัยพิมพ์ถามครูได้ครับไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ